เออ
เอ้า
ได้เล่นใจก็แล้ววันนี้
หรือว่าเสียใจ
ก็แล้ว
เล่นอะไรอะลูก เอาทรายไปไหนอะ หืม
ขาข้างหนึ่ง
ไม่เคยเล่นทรายอะลูก อืม อือ ใส่ขาป้าป้าใส่ขาป้า
อันนั้นคือรอไปก่อนมั้งนะ
เออ
แหล่แหล่วันวันนี้ว่า
อ่า
วันวันนี้
เอ้าใส่ขาป้าป้า อืม
แต่ปลาจะได้คือไม่เราปลาจะ
อืม โดนหัวตัวเองแล้วอะ อืม
กันโอ้ใจ เอ๊ะกันโอ้ กันโอ้ใจ
ไหนดูหน้าเด็กกรุงเทพสิไม่เคยเล่นทราย
เป็นงานวัด
อืม โอ้โหจริงเอาจังมากเอาจริงเอาจังมาก
ไม่ได้ เมื่อวานเมื่อวานวัดเรามาว่าเปลี่ยนเลยมันมันจะได้ที่แต่เดี๋ยวนุกเดี๋ยวไม่มีใครมา
กินไปลงปัด
เอาผมมันนอนตรงนี้นะ
ลงปัด
ถ้าตกใจตก
อ่า